อืม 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 อืม
อืมก็ยืนดูในน้ำแค่ตรงนี้
อืม
ฮัลโหล ยัง
ขึ้นมาบนเขื่อนอยู่เนี่ย
เขื่อนขุนด่าน
อยู่บนเขื่อนขุนด่าน
เฮ้ยอืม
ใครอ่ะไม่มาเอามาดูดิ
ไม่มา
อืม
ดูกล้องดิอ่ะมี
อืม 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 อ่ะ อืม อืม
มีแข่งเรือหางยาวกันอะไรนั่นน่ะ ฮะมันมีเรือให้เช่าเนี่ยพาล่องเนี่ย
อืม
มันต้องมีเรือพาล่องหรือเปล่า มีการแข่งเรือ
อืม
มีเรือให้เช่า
อืม อืม